สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel สวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านๆกับช่อง YouTube จ๊ะเอ๋ Channel นะครับ วันนี้มาดูว่านรางเงินหรือว่านสี่ทิศนะครับผม ออกดอกสวยมากนะครับ ถ้าปกติเนี่ยเขาออกสี่ทิศพร้อมกันอันนี้ทิศที่สี่ยังตูมอยู่นะ ถ้าเกิดเขาออกสี่ทิศครับโบราณเชื่อว่าจะ โชคดีมีโชคมีลาภนะครับผม แต่ว่านี่ออกไม่พร้อมกันท่านผู้ชมมีว่านสี่ทิศสีอะไรกันบ้างครับที่บ้านผมมีหลายสีนะ มีสีแดงสีชมพูนะครับแล้วก็สีโอรสก็มีนะครับผม แต่ วันนี้เรามาดูสีชมพูนะครับบางชื่ออีกชื่อหนึ่งคือรางเงินนะครับผม ต้นรางเงินนะครับผม หน้าบ้านอยู่ติดถนนนะครับท่านผู้ชมอาจจะมีเสียงรบกวนขอโทษขออภัยนะขยายพันธุ์ง่ายๆนะครับท่านผู้ชม นะครับ มีหัวมีหน่อนะเหมือนหัวหอมนะครับผม พืชไม้มงคลแบบนี้ ปลูกประดับบ้านเรือนนะครับโบราณเชื่อว่าจะช่วยเรียกทรัพย์นะครับผมแต่ว่าจะให้ดีเนี่ยควรเลือกปลูกวันอะไรท่านผู้ชมพอจะทราบไหมครับ ส่วนใหญ่ต้นไม้มงคลเนี่ยไม้ดอกไม้ประดับที่เป็นพืชมงคลเป็นว่านอะไรเงี้ยเขาจะเลือกปลูกในวันพระ นะครับวันพระข้างขึ้นนะครับผมวันพระข้างขึ้นสวยมากเลยครับท่านผู้ชม วันพระข้างขึ้น แล้วก็เคล็ดลับก็คือผู้ปลูกเนี่ยมีการปฏิบัติธรรมควบคู่ไปด้วยนะครับจะส่งเสริมนะครับ ให้ผู้ปลูกเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม อีกเคล็ดลับหนึ่งก็คือผู้หญิงนะครับผมท่านผู้หญิงเวลาอ่าเป็นวันนั้นของเดือนนะครับผม <laughs> ครับอ่าพูดตามภาษาบ้านๆคือเป็นประจำเดือนนั่นแหละก็คืออย่าเข้าใกล้นะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวของดีจะเสื่อมนะครับผมนี่นะครับ ปลูกประดับบ้านเรือนนะครับเวลามีดอกแบบเนี้ยก็จะมีโชคมีลาภท่านผู้ชมล่ะครับเวลา ต้นไม้ที่บ้านเราเนี่ยออกดอกนะครับรู้สึกว่ามีโชคมีลาภนะครับมีการเงินไหลมานะครับ หรือเปล่านะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนี่เป็นรางเงินสีชมพูหรือว่านสี่ทิศนะครับผม สวยมากครับท่านผู้ชม ก็เป็นเทคนิคนะครับเคล็ดลับในการปลูกอย่างไรนะครับให้ร่ำรวยนะครับผม เราปลูกแล้วเราก็ต้องทำมาหากินนะครับผมแล้วก็ปฏิบัติ อยู่ในธรรมในศีลเนาะจะทำให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผม พูดอะไรก็ทำให้อ่า เป็นที่น่าเชื่อถือเพราะว่าเราเป็นคนที่มีศีลมีธรรมนั่นเองนะครับผม เจรจาค้าขายตกลงอะไรก็จะทำให้เจริญรุ่งเรืองค้าขายดีนะครับพูดเจรจาค้าขายกันง่ายนะครับผมโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ